แต่ก่อนช่วงไม่มีเงิน พี่ก็เคยไปกู้นอกระบบ แล้วดอกมันแพงมาก มันเหนื่อยมากกับการหาเงินมาจ่ายเงินกู้ อยากขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินทุกท่าน ที่ทำให้พี่เล็กได้รับโอกาสที่ดีแบบนี้ค่ะ ชื่อวิกานดา แฉ่งสูงเนินนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่เล็กค่ะ ขายหม่าล่าอยู่ที่ตลาด ซี เอช Market บางกะดีค่ะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่พี่จะมาขายหม่าล่า พี่ขายของใช้อะค่ะ ขายเป็นเสื้อในกางเกงใน แล้วก็สร้อยสแตนเลสค่ะ <laughs> จุดเริ่มต้นที่มาขายหม่าล่าเลยก็คือพี่ไปขายงานวัดพี่อะมาเปิดร้านตั้งแต่ สิบโมงเช้า แล้วคนน่ะเดินผ่านร้านเนี่ยก็มาถามพี่ว่า เอ๊ะ ร้านหม่าล่ายังไม่เปิดเหรอ พี่ก็เลยหันมาพูดกับลูกกับแฟนพี่ว่าจะขายหม่าล่า ตัดสินใจว่าถ้าเกิดขายเสื้อในด้วย แล้วก็ขายของกินด้วย มันก็น่าจะดีขึ้น ช่วงที่เหมือนกับว่ามันชักหน้าไม่ถึงหลัง ขายของได้ไม่พอกับค่าใช้จ่าย เราก็ต้องไปกู้ เราเป็นแม่ค้าเราก็เข้ากู้อะไรยาก เราก็ไปกู้นอกระบบบางทีเราหาไม่พอที่จะจ่ายเขาอ่ะ เราก็ต้องเหมือนกลับไปหาเงินที่อื่นมาจ่ายอีก มันก็เป็นดินพอกหางหมูอะค่ะกำลังใจที่พี่มีอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราหันไปดูจากคนอื่นอ่ะ บางทีอ่ะเขายังมีไม่เท่าเรา เขายังสู้เขายังทำได้ ถ้าเกิดเราขยันน่ะ ยังไงเราก็ต้องสู้ เราก็ต้องรอดค่ะ ตอนแรกอ่ะปีคนของธนาคารออมสินมา บอกว่าให้กู้ธนาคารออมสิน พี่ก็ตอบเขาไปว่าไม่ผ่านหรอกไม่ได้หรอก เพราะว่าเราอ่ะไม่มี statement เราเป็นแม่ค้าเราไม่มีเงินเดือนประจำรับรอง เขาบอกว่าลองยื่นไปเถอะพี่ ถ้าได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่ลองยื่นไป พี่ก็เลยตัดสินใจเออยื่นเลยค่ะ แล้วสุดท้ายอ่ะแค่ห้าวันเองค่ะเขาก็โทรมาบอกเลยว่าพี่ผ่าน พี่ก็ยังว่าเอ๊ะพี่ผ่านได้ไงในเมื่อคนบอกว่ายากมากแต่เอ๊ะมันไม่ยากแบบที่เขาพูดกันเลยอะค่ะ ได้เป็นสินเชื่อธุรกิจ ห้าหมื่น บาทค่ะ ตอนแรกอะพี่จะขายสินค้าก็มีแค่สิบกว่ารายการ เพราะว่าเรามีร้านเสื้อในด้วยใช่ไหมคะ เราก็ต้องซื้อเสื้อในกำไรส่วนต่างเราก็ต้องมาซื้อของอีก แต่พอเราได้สินเชื่อธุรกิจ ห้าหมื่น บาทมา พี่ก็ซื้อสินค้ามาลงได้เพิ่มมากขึ้น ตอนนี้ของของพี่มีเกือบ สามสิบ รายการ แล้วพี่ก็มาต่อยอดโดยการขายยำ ขายชาบูเพิ่ม ออมสินเข้ามาอบรมเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียเพราะว่าแม่ค้าอย่างพี่อายุเยอะพี่ก็ทำไม่ค่อยเป็นเขาก็มาให้อบรมว่าเราจะขยายการขายของเราอะในช่องทางไหนได้บ้างมาสอนวิธีการใช้โทรศัพท์หาเงินถ้าเกิดเราจะไลฟ์ขายเราต้องทำแบบนี้แล้วกดเป็นแบบไหนห้ามใช้คำไหนอะไรแบบนี้ค่ะ อย่างพี่เนี่ยเป็นแม่ค้าถ้าพี่จะไปกู้เงินใครห้าหมื่นโดยที่เราไม่มีอะไรไปวางหลักประกันให้เขาอย่างเงี้ยไม่มีใครให้พี่ออมสินน่ะให้พี่ผ่อนแค่เดือนหนึ่งอ่ะพี่ผ่อนแค่พันห้าร้อยสามสิบเก้าบาทมันเป็นอะไรที่ผ่อนได้ง่ายๆมากเลยค่ะก็อยากจะฝากธนาคารออมสินว่าให้ทำโครงการดีๆแบบนี้เพื่อแม่ค้าเพื่อคนที่แบบว่าเข้าไม่ถึงอะค่ะให้เขาได้มีโอกาสเหมือนที่พี่ได้รับโอกาสนะคะ และอยากขอบคุณไปถึงลูกค้าธนาคารออมสินทุกท่านที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เราได้รับและเข้าถึงโอกาสดีๆแบบนี้ค่ะ พี่อยากฝากร้านเล็กหม่าล่านะคะอยู่ที่ตลาด ซี เอช Market บางกะดีร้านเราเปิดทุกวันตั้งแต่บ่ายสองถึงสามทุ่มสินค้าของเรามีมากกว่าสามสิบรายการราคาไม้ละสิบบาททุกอย่างนะคะและโปรโมชั่นสิบแถมหนึ่งและที่สำคัญนะคะน้ำจิ้มของเราไม่เค็มไม่หวานรสชาติกลมกล่อมอยากให้ทุกคนมาพิสูจน์กันค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม